ก็เดี๋ยวผมขอพูดถึง skill ตัวมันหน่อยแล้วกันนะครับผมตัวของเอลลาก็ตำแหน่งเนี่ยจากที่ผมดูมันก็จะเป็นคล้ายๆกับไลกาครับเป็นตำแหน่ง assassin ล้วงหลังประมาณนั้นเนาะ damage ค่อนข้างแรงเล่นในช่วงตอนต้นเกมนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ของนะครับก็แรงได้เนาะโดย skill ของตัวมันนะครับผมจะทำการ warp จากตรงที่มันอยู่นะครับผมไปที่ด้านหลังศัตรูครับก็คือตัวที่ไกลที่สุดนะก็พอ warp ไปได้จะทำความเสียหายตามพลังเวทมนต์ของตัวมันเลยและจะทำ damage เพิ่มเติมนะครับผมจากการโจมตีธรรมดานะครับอีก4วิเนาะมันเป็น4วินะครับไม่ใช่จำนวนครั้งเนาะเพราะฉะนั้นยิ่งมันโจมตีเร็วเท่าไหร่เนี่ยมันก็สามารถทำ damage เพิ่มเติมได้เยอะมากขึ้นเท่านั้นนะครับผมซึ่ง damage เพิ่มเติมตัวนี้เนี่ยเป็นระยะ 3x3 ช่องเนาะก็ประมาณดีนะครับผมสำหรับ skill ของตัวเอลลาสไม่ค่อยมีอะไรมากนะส่วนตัวของพลังแฝงครับจะเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเนาะของตัวเอลลาสที่ทำให้ตัวมันเก่งต้นเกมเพราะว่าตัวพลังแฝงเลเวล4ครับความเร็วโจมตีจะเพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่อมีช่องอุปกรณ์ที่เราไม่ได้สวมใส่นะครับช่องหนึ่งเนี่ยสามารถเพิ่มได้ 40% ถึง 80% ครับโดยตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่อดาวของตัวเอลลาสเพิ่มขึ้นนะครับผมตอนดาวทองแดงตอนดาวเงินตอนดาวทองแล้วก็ตอนดาวตันนะครับผมหรือว่าดาวลุงเนาะประมาณนั้นส่วนตัวของพลังแฝงเลเวล8ครับเหมือนกับตัวพลังแฝงเลเวล4เลยแต่แค่เปลี่ยนจากเพิ่มความเร็วโจมตีเป็นในส่วนของเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็พลังเวทมนต์แทนต่ออุปกรณ์ไม่ได้สวมใส่1ช่องเนาะ1ช่องเนี่ยจะสามารถเพิ่มได้ 60% ถึง 100% ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับตัวเอลลาสพลังแฝงค่อนข้างจะสำคัญมากๆครับตัวนี้ในส่วนของปลุกพลังครับปลุกพลังนะครับจะสร้าง damage เวทมนต์นะครับเพิ่มเติมให้ศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับผม 30% ของพลังโจมตีนะครับผมเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวของ skill ของมันนะครับผม12 ครั้งเลยนะค่อนข้างแรงมากนะผมว่าเป็นปลุกพลังที่ผมมองว่าสำคัญนะครับผมสำหรับตัวเอลลาสเนาะรองลงมาจากตัวของพลังแฝงเลยสำหรับใครที่อยากจะปั้นมาเล่นส่วนตัวผมมองว่าอาจจะลองเล่นตอนที่มันพลังแฝงเลเวล8ก่อนก็ได้นะถ้าใครสนใจตัวมันนะครับผมเพราะว่ามันก็เป็นตัวใหม่ด้วยเนาะแท่นเลือดคิดว่าน่าจะเหมาะสำหรับตัวมันนะครับเพราะว่าตัวมันบางมากเลยเนาะ เอาแท่นเลือดไปสัก5นะครับกำลังดีคิดว่า เอาใหม่เอาใหม่รอบนี้เอาใหม่รอบนี้เอาใหม่เมื่อกี้ถือว่า warm ถือว่า warm ถือว่าเผลอใส่ของนะเฮ้ยมันแรงนะเนี่ยดูดิตี2ทีตายอ่ะ ไม่เบานะไม่เบานะแต่ว่าไม่มีตาทหารด้วยล่ะครับมีตาทหารมันเลยแรงพอสมควรนะ เผาใจเธอกินแทนได้ไหม ไม่น่าได้ครับผม เฉยรอบนี้ขอผ่านรอบนี้ขอผ่านนะจริงๆแย่มากคุณนะครับผม ขอวิธีผ่านเขายึด9-15หน่อยแนะนำเป็นตัวตีไกลก็ได้ครับไม่ก็จริงๆตัวตีใกล้ก็ อย่าเมื่อกี้เกือบใส่แล้วนะใส่นี่คือ damage ลดเลยนะเนี่ย เฮ้ยแต่ผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าเวลาใส่แล้ว damage มันลดประมาณไหนอะ เดี๋ยวค่อยไปทดลองตาท้ายแล้วกันเนาะ ตอนนี้เล่นเอาไว้ผ่านก่อน ก็ผ่านแนะนำถ้าจะใช้ตัวตีใกล้เป็น damage หลักเนี่ยก็แนะนำว่าต้องเอาตัวของใบวาไปครับผมหาได้จากตัวของร้านค้าอารีนาเนาะสมบัติตัวชิ้นนั้น มันเป็นตำราเวท teleport ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะก็เป็นรูปตำราครับ จริงๆเราไม่ต้องเอามาก็ได้นะเนี่ยเพราะว่าตัวมันไม่ได้เน้นตัวของอุปกรณ์เนาะ เน้นตัวของดาวมากกว่ายิ่งดาวสูงยิ่งเก่งนะครับตัวนี้ แล้วก็จริงๆเนี่ยผมบอกโอเคผมมองว่าการวางลูเนียเพิ่มเพื่อช่วยตัวของมันชื่อว่าอะไรนะลืมแล้วเอ็นลาร์ดนะครับผมมองว่าดีนะเพราะว่าตัวของลูเนียเนี่ยมันสามารถใส่อุปกรณ์แล้วก็สามารถส่งพวกพลังเวทพลังโจมตีให้ตัวเอ็นลาร์ดได้โดยตรงเลยเนาะ โดยที่ตัวเอ็นลาร์ดเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่อุปกรณ์เองนะครับก็ คิดว่าลูเนียน่าจะจำเป็นนะครับในการเล่นมันเป็นตัวหลัก เล่นไบวาร์ปเล่นไบวาร์ปก็ใช้ได้ครับ 9-15 มาลากับเลนตกงานแล้วเอ้ยมาลามันไม่ตกอยู่แล้วแหละผมว่ามาลามันก็เป็นตัว top tier ครับ ใช้จ่ายตัวของสมบัติวอยได้สมบัติความว่างเปล่าชั่วนิรันดร์ไม่ก็ใช้เป็นตัว damage หลักตอนต้นเกมใช้เป็นตัวเล่นคู่กับเบเฮมอตมันก็ยังเก่งอยู่ดีเนาะผมว่า ชึบ เนี่ยแบบไม่ใส่อุปกรณ์แล้วแรกเห็นได้ชัดเลยอ่ะอีกแล้วอีกแล้วคอนเทนต์โอ้โหตอบกลับไงอ่ะหมายถึงอะไรครับโอเคสวยมากเฮ้ยขอบคุณคุณบอล100
ให้ครับ
บาทครับให้ครับ ขอบคุณมากครับเฮ้ยนายทุนเรามาอีกแล้วว่ะ ขอบคุณคุณบอลจริงๆครับ เฮ้ยเอาจริงๆป่ะผมว่าเดี๋ยวอีกสักพักอ่ะ คุณบอลน่าจะแซงคุณซินนะเนี่ย คุณซิน 3,370 เนาะท็อปโด เฮีย ขอบคุณอีกครั้งนะครับผม100 บาทเนาะสำหรับ100 บาท โอ้ยแรงนะเนี่ยดูดิตีทีสองทีตาย ดูใช้ได้อยู่นะ เข้ากลางเกมควรหาตัวก่อนหรือสมบัติก่อนดีครับแนะนำสมบัติดีกว่าครับผมช่วงหลังๆสมบัติจะเราต้องใช้หลายอย่างครับผมแบบสมบัติใบวาร์ปหน้ากากสมบัติความว่างเปล่าชั่วนิรันดร์ ยาวิเศษยืดเวลาตัวของโล่ป้องกันเด็ดขาดนะครับไอโล่อะไรวะจำชื่อไม่ได้โล่ของนักรบมั้ง อะไรพวกนั้นเนี่ยสมบัติใช้เยอะมากๆนะครับ late game ใช้เยอะกว่าตัวละครอีกตัวละครเราเน้นแค่แบบตัวหลักๆไม่กี่ตัวได้ครับผมจะให้แรงขนาดนี้จำเป็นต้องเอาไว้ไหมครับ ก็หมายถึงอะไรครับงงนิดหน่อยนะสรุปเก่งไหมครับตัวนี้ผมมองว่าค่อนข้างดูดีนะ สำหรับผู้เล่นใหม่มองว่าปั้นได้ครับ ดูไม่แย่เลย damage แรงไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์เลย ก็พึ่งแค่ให้ตัวเราดาวสูงๆบางตัวเราอาจจะแบบต้องพึ่งทั้งอุปกรณ์พึ่งทั้งดาวสูงๆอย่างเงี้ยก็ คิดว่าตัวนี้ผ่านนะให้เกณฑ์ผ่านแล้วกันสำหรับแบก คนช่วงต้นเกมนะเพราะว่าอันนี้เราทดสอบในแค่8-15 อยู่นะครับ ก็ยังตอบอะไรได้ยากอยู่นะ ต้องไปลอง awake ที่ 10-15 ครับจะได้รู้เลยว่าตัวมันเก่งขนาดไหนเนาะจะไม่ต้อง awake ไหมครับถึงจะแรงขนาดนี้อันนี้ผมไม่ได้ awake นะครับ อันนี้บอกก่อนว่าไม่ได้ awake นะครับอันนี้เล่นที่เลเวล8ครับใน 8-15 เนาะผมว่าเริ่มดูไม่ค่อยดีแล้วนะจริงๆไหม พอใส่ของไปมันดูเบาแปลกๆนะ เอ๋ มันดูแปลกๆนะครับท่านผู้ชม ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แพ้เฉยเลยเมื่อกี้ พบกันคือวาสนาจากกันคือโชคชะตาถ้ากลับมาเนี่ยคือพรหมลิขิตโอ้โหไม่รอดเลย น่าจะไหวปะ ไหวเหรอเอ้ย เชี่ยโคตรแรงว่ะไปตีอ่ะ ปับโอ้โห เฮ้ย One more time ขอ ไหวเหอะจริงๆนะ ไม่ไหวนี้ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ บอกไว้ก่อน อันนี้ใส่ดาบไปด้วยได้นะครับเพราะว่าตัวมันต้องใช้พลังโจมตีเหมือนกันเนาะ แล้วก็ขอวางลูเนียอีกสักตัวหนึ่งละกัน ถือว่าช่วยๆมาหน่อยละกันเนาะ แต่เอาจริงๆคือถ้าต้องใส่ลูเนียขนาดเนี้ยผมบอกว่า มันก็เริ่มไม่ค่อยโอเคแล้วปะ เพราะว่าแบบหลายๆตัวมันไม่จำเป็นต้องมีลูเนียครับ แต่อาจจะต้องลองดูตอนที่มันไม่ใส่อุปกรณ์เลยนะถ้ามันไม่ใส่อุปกรณ์เลยอาจจะดูเก่งกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะครับหน้ากากภาพลวงตาเอาพลังโจมตีมาแล้วกันเนาะ เอามาแทนอะไรดีอะเอามาแทนตาทหารแล้วกันส่วนยาวิเศษนี่ผมใช้อย่างอื่นดีไหมลองเอายาวิเศษไปก่อนแล้วกันเนาะผมไม่มั่นใจเหมือนกันอะแล้วก็คิดว่าเปลี่ยนจากแท่นเลือดมาเป็นแท่นความโลภแล้วกันครับส่วนตัวรู้สึกว่าแท่นเลือดไม่ค่อยช่วยเลยเอามาแค่5โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โซไน พีเคียวมาแล้วผมก็เห็นอยู่นะตอนแรกก็อยากเล่นอยู่ครับแต่ว่า ก็เดี๋ยวค่อยแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยแล้วกัน อนาคตเดี๋ยวถ้าจะเล่นจริงๆเนี่ยก็อาจจะมาไลฟ์นะครับก็ดูน่าเล่นอยู่เกมมัน เย่ตัวล็อกจำเป็นมากขนาดไหนครับจำเป็นประมาณ 40-50% แล้วกันนะ ถ้าช่วง late อะค่อนข้างจะจำเป็นประมาณ 100% อะช่วงเราฟาร์มอะครับผมเพราะว่าถ้าเราไม่มีฮีโร่ล็อกอะการฟาร์มเราจะเป็นอะไรที่ลำบากมากเลยครับผมแนะนำว่าต้องมีจริงๆนะเกมมันน่าเล่นจริงนะจริงๆผมก็เคยเล่นโซไนท์ปกตินะครับแต่ว่าช่วงเด็กแล้วโอ้โห แบบประมาณกี่ปีแล้วอะ 4-5 ปีแล้วครับโซไนท์ ไม่ได้เล่นมานานมากนะ ตัวล็อกจำเป็นที่สุดครับใช่ครับผมตัวใหม่เป็นยังไงครับก็เก่งดีครับเก่งดีนะ ค่อนข้างเก่ง ถ้าให้10ให้เต็ม10นะ ผมให้มันสัก7ให้สัก7ละกันนะตัวมัน damage ดูดีข้อเสียคือบางเกินแล้วก็ เล่นได้แค่ในตัวของด่านนะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ ในการไปเล่น arena เนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้เป็นตัวแบกนะครับมันเป็นตัวต้นเกมเฉยๆเนาะ เอาไว้ไปเก็บแต้มตา1ตา2ของ arena นะครับผมว่าจั่วไปเก่งกว่าเยอะครับแต่จั่วไปข้อแม้มันจะเยอะกว่านิดนึงนะตรงที่ต้องมีตัวของไอสมบัติแท่นเวทนะครับจำเป็นต้องใส่เนาะเพื่อให้จั่วไปมันเก่งมากๆนะครับผมแต่ตัวนี้ข้อแม้มันน้อยอ่ะคือมันแทบจะไม่มีเลยดีกว่า คือข้อแม้ของมันคือไม่ใส่อุปกรณ์อ่ะซึ่งพูดตามตรงอ่ะมันคือข้อดีนะ มันเป็นข้อแม้ที่ดีนะครับผม อันนี้เอาหนังสือมาแล้วกันเนาะจะได้อัพเป็น2ดาวทอง ของมันลกไปหมดเลยอะ รอบนี้ก็ให้อุปกรณ์มาเยอะเกิน เนี่ยคือจากที่ดูอะ damage ดูเยอะมากเลยนะ ไม่ใช่น้อยๆนะเอาจริงๆปะ แบบเป็นตัวหนึ่งที่พอไม่ใส่อุปกรณ์แล้วโคตรเก่งเลยอะ แต่ พูดไม่ถูกอะ คือข้อมันไอการไม่ใส่อุปกรณ์มันก็เป็นทั้งข้อดีทั้งข้อเสียเนาะเพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยบางทีมันก็ให้ op ที่ดีสำหรับเรามากๆเนาะอย่าง op อันเนี้ยโคตรดีเลยทุก skill 3ครั้งนะครับจะใช้ skill ติดต่อกัน2ครั้งเนาะคือบางทีเราก็อยากจะใส่อะแต่พอคิดไปคิดมาถ้าเราใส่อะพลังโจมตีปกติเราก็ลดพลังเวทเราก็ลดความเร็วโจมตีเราก็ลดมันก็เลยดูแบบเชื่อเราใส่ดีเปล่าวะผมอันนี้ผมเลือกที่จะใส่แล้วกันนะไหนๆมันก็เป็นคาถาตันแล้วอะคาถาระดับสูงสุดอะ ก็ถือว่าใส่ไปแล้วกันครับ <laughs> ก็ไม่รู้อ่ะผมไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันอ่ะตัวมันแปลกๆเนาะแต่ก็ดูดีอ่ะฟาร์มตาแฉ่ hot time มาใช่ครับผม แต่ผมอ่ะยังไม่ได้เข้าเกมเลยสักวันนะเนี่ยตั้งแต่ hot time มาเพิ่งมาเข้าวันนี้ครับฟาร์มเสถียรกว่าจั่วไปบางตายังได้ลุ้นเลยครับผมก็สำหรับมุมมองผมตัวมันค่อนข้างดูดีนะแต่มันน่าจะเป็นตัวที่เอาไว้เล่นสนุกๆอะครับแบบไม่ได้เป็นตัวที่เราไว้เล่นจริงจังแบบฟาร์มจริงจังมากๆคงไม่ใช่แบบนั้นนะ ตัวที่ฟาร์มจริงจังที่ผมคิดว่าดีกว่าก็คงเป็นคีดันนะครับคีดันนี่ฟาร์มง่ายมากเนาะ แบบชิลมากอะใส่อุปกรณ์มั่วๆแบบอัพดาวไม่ต้องสูงมากก็ผ่านได้นะครับอ่ะมาดูบอสว่าจะแรงขนาดไหนผมลองไม่ใส่อุปกรณ์เพิ่มแล้วละกันเอาอุปกรณ์แค่นั้นน่าจะพอนะ โหแต่เห็นได้ชัดเลยนะว่ามันบางมากอะ บางแบบ โคตรบาง บางไม่มีอะไรกั้นนะครับผมว่าต้องใส่ลูเนียว่ะหรือใส่ของเพิ่มอะใส่ของเพิ่มมันจะ damage ลดเยอะเกินปะเนี่ยพลังโจมตีตอนนี้ 1,700 พลังเวท 7,400 นะช่วยผมจับหน่อยนะ ใส่ปุ๊บพลังเวท 8,600 พลังโจมตีปกติเหลือ 1,200 ไอ้เชี่ยแม่งลดโคตรเยอะพลังโจมตีจาก 1,700 เหลือ 1,200 แลกกับการที่ skill รอบแรกแรงขึ้นแต่ตีปกติรอบถัดๆไปเบากว่าเดิม มันคุ้มไหมเนี่ย เชี่ยปวดกระบาลว่ะเล่นตัวนี้ เอ้ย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 สวย ตัวเอ็นลาร์ดเนี่ยผมจะเอามาใส่ในทีมของมาลากับเบเฮมอตและก็ตัวของแฮรังครับตัวของแท่งบูชาเนี่ยจะเป็นแท่งบูชาฮีโร่15แล้วก็ตัวของแท่งบูชาเวทนะครับ10เนาะซึ่งตัวของแท่งบูชานักเวท10เนี่ยที่ผมคิดว่าจะเอามาเล่นในทีมนี้มันตรงนี้เนี่ยนะครับผมเพราะว่ามันเล่นกับตัวของแท่งบูชานักเวทคุ้มมากๆครับเนื่องจากทีมนี้เนี่ยมีตัวที่เติม mana 50% เยอะมากๆครับอย่างตัวแฮรังนะครับผมตัวของพลังแฝงเลเวล8เนี่ยสามารถเติม mana ให้ตัวเอง 50% ตั้งแต่เริ่มเกมตัวของเบเฮมอตนะครับมีเติม mana ให้ตัวเอง 50% ตั้งแต่เริ่มเกมตัวของเอ็นลาครับก็เหมือนกันเลยครับผมตัวของอาชาร์จเนี่ยที่ใส่มาเผื่อนะครับก็มีเหมือนกันนะก็คือสามารถเติม mana 50% ได้ตั้งแต่เริ่มเกมนะครับการเอาตัวของแท่งบูชานักเวท10มาเนี่ยโคตรคุ้มแบบใช้ได้กับทุกตัวในทีมครับผมพูดง่ายๆเลยทีมนี้ผมว่าเหมาะสุดแล้วนะสำหรับการเอาเอ็นลาร์มาเป็นตัวเสริมในทีมนะครับผมสมบัตินะครับก็จะเป็นความว่างเปล่าชั่วนิรันดร์ตัวของหน้ากากภาพลวงตานะครับแล้วก็ตัวของหนังสือแห่งความตายนะครับชิ้นนี้เนี่ยหาได้จากร้านค้า arena นะครับแล้วก็อีก2ชิ้นนี้เนี่ยหาได้จากด่าน9แล้วก็ด่าน10นะครับผมของเข้ายึดเนาะก็จะเป็นเซตประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากจะเอาไปไต่ arena เนี่ยผมคิดว่าไต่ได้ชิวๆเลยครับทีมนี้อย่างน้อยขึ้น king ได้สบายมากๆเลยนะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมว่าหลักๆผมจะเล่นเป็นแบบไหนเนาะ เดี๋ยวไม่ได้จะเล่นโหมดนี้ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเมื่อกี้กดไม่ไปเหรอก็อย่างที่บอกไปเนาะว่ามันจะไม่ได้เป็นตัวหลักมากขนาดนั้นนะ มันจะเป็นตัวรองครับผมก็นี่มาเริ่มเกม ได้เอ็นลาร์ดมา2ดาวทองแดงคิดว่าเราน่าจะเก็บตาแรกได้ง่ายๆนะครับ อันนี้เอาเป็นตัวของหนังสืออัญเชิญมาแล้วกันนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักๆเราต้องการตัวของมาลาแล้วก็ตัวของเบเฮมอตมากกว่านะครับตัวของเอ็นลาร์ดเนี่ยเราจะเอามาแบกแค่ตา1ตา2พอนะส่วนตา3จะใส่ไหมก็อาจจะต้องดูอีกทีนึงนะครับผม โอเคเบเฮมอตสวย เนี่ยคือแบบตัวมันแค่1ดาวเงินอะตัวมันตีทีละ 1,000 แล้วอะ โคตรแรงเลยนะผมว่า แบบ แรงสุดอะแรงสุดอะจริง แล้วก็ข้อดีของมันก็อย่างที่บอกไปนะว่าไม่ต้องใส่อุปกรณ์ด้วย ด้วยความที่เราไม่ได้เล่นมันเป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับการไม่ใส่อุปกรณ์ให้กับตัวมันเนี่ยเป็นข้อดีนะครับผมแต่ถ้าเราเล่นมันเป็นตัวหลักนี่ก็ อาจจะต้องคิดดูอีกทีนึงนะครับว่ามันเป็นข้อดีหรือข้อเสียนะ เพราะถ้าเล่นมันเป็นตัวหลักนี่อาจจะเป็นข้อเสียนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันเอ๊ะวางตัวเพิ่มก่อนเนาะ จริงๆอยากวางตัวของไอ้นี่เพิ่มแล้วอะ เบเฮมอตนะ อยากได้เบเฮมอตสัก1 ดาว 1 ดาวเงินนะ ถ้าได้จะดีมากโอ้โหเอล่าผมไม่วางเพิ่มเลยนะผมเอาแค่1ดาวเงินพอครับ คิดว่าน่าจะพอสำหรับตอนนี้แล้วนะ แบบแบกช่วงต้นเกมได้อะ ว้ามันเป็น2ดาวเงินอะ ไม่งั้นตัวของหน้ากากภาพลวงตามันจะไปก๊อปตัวของเอ็นลาร์แทนนะซึ่งจริงๆแล้วผมต้องการให้ก๊อปตัวของเบเฮมอตนะครับ แต่ ยอมแล้วกันถือว่าให้มันได้โชว์นิดนึงนะ แบบให้โชว์สัก3ตา เนี่ย damage แรงมากเลยนะ สวยมากอ่ะถือว่าผมติดเอ็นลาร์ไปตลอดเลยแล้วกันนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอยากให้มันได้เล่นหน่อย ไม่งั้นมันไม่ได้โชว์เลยอะ นานๆทีเอามาเล่นอยู่แล้ว เพราะว่าตัวมันเป็นตัวที่ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ได้เล่นสนุกขนาดนั้นนะ มันจะแบบเป็นตัวน่าเบื่อน่าเบื่อหน่อยๆครับเพราะว่าตัวมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ <laughs> แบบไม่ใส่ของแล้วก็โดดไปฟันศัตรูมันอาจจะเท่ก็จริงแต่ พอดูไปดูมามันก็ มันมีตัวเก่งกว่าแล้วก็มี skin ที่สวยอะครับจั่วไปอย่างเงี้ยจั่วไปมี skin โคตรสวยแล้วก็เก่งกว่าเยอะเนาะคีดันอย่างเงี้ยคีดันก็เก่งกว่าเอียนอย่างเงี้ยครับผม ก็อาจจะไม่ได้เห็นมันโลดแล่นมากนะใน arena หรือว่าโหมดต่างๆ อันนี้ตา5แล้วโอ้โหตา5แล้วทำไมเราได้ของน้อยจังวะเนี่ย อันนี้ผมใส่ เดี๋ยวผมกะจะเอาเบเฮมอตดาวตันสักตัวหนึ่งนะ แล้วก็จริงๆเนเรียเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องใส่แล้วก็ได้นะถ้าเอาตัวของเอ็นลาร์มาเติม damage อย่างเงี้ย เอ็นลาร์อย่างที่บอกไปนะว่ามันอาจจะไม่ใช่ตัว damage หลักที่ตีแรงมากๆแต่เป็นตัวที่เติม damage ให้เราได้ดีมากๆแน่นอนครับ อันนี้ผมใส่แบบนี้เลยแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวหาเบเฮมอตอีกตัวหนึ่งแล้วกัน โอเคเบเฮมอตสวย สวยมากสวยมาก เบเฮมอตสัก3ตัวก็น่าจะกำลังดีแล้วเนาะไม่น่าแย่แล้วตอนนี้ ถือว่าใช้ได้ แล้วก็ดาบเนี่ยอยากจะใส่ให้เอ็นลาร์ดนะแต่พอใส่แล้วผมว่า damage แม่งตกแน่ๆเลยผมไม่ใส่แล้วกันนะโอ้แต่เอาจริงๆป่ะ ไอ skin ที่ผมเคยบอกว่าไม่สวยอย่างตัวเนเรีย ดูไปดูมามันก็ดูโอเคนะแบบ ถ้าเราไม่ได้จ้องมันอะเราไม่ได้จ้องมันอะเราดูผ่านๆอะเอ้ยมันก็สวยอยู่นะเอาจริงปะ ไม่ได้แย่เลยอะ อยู่ดีๆมาเวเนเรียได้ไงวะ แต่ดูดีนะจริงๆ พูดเป็นเล่นไป โอ้เอาเบเฮมอดเพิ่มหน่อยไม่ได้หรอ อยากได้เบเฮมอดสัก2ดาวเงินกำลังดี โอเค โอเคโอเคโอเค ได้อยู่เราก็ใส่ของให้เบเฮมอดให้หมดนะครับ ปุ๊บ ไหนดู damage เอ็นลาร์เราหน่อยสิ เชี่ยมีแต่ damage มาลา แต่ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่าอันนี้เรายังไม่ได้เจอคนจริงเนาะเราเจอแค่ bot ถ้าเจอคีดันอะคีดันเราจะสู้ไหวเปล่าวะต้นเกม โอ้โหคีดันเขา2ดาวเงิน ไหวปะเนี่ยเฮ้ย damage มันเยอะมากเลยนะเอลาร์อะ เมื่อกี้คีดันเกือบตายนะคีดัน2ดาวเงินนั่นอะ โอ้โหแต่ว่าตัวมันบางอะเนาะ พอตัวมันบางแล้วแบบแทบไม่ได้ทำ damage เยอะเลยอะ ทำ damage ได้กระจึ้งนึงแล้วก็ตาย damage เอลาร์เท่าไหร่เฮ้ย เชี่ย damage เอลาร์โคตรแรง เฮ้ยแรงเกิน เฮ้ย เฮ้ย โอ้แต่อันนี้เราแพ้เนาะไม่น่าไหวว่ะ หรือว่าไหว เอาหน่อยไหมพี่ชายเบเฮมอดโอ้โห เบเฮมอดไม่เอาเลย ดู damage ดิเฮ้ย เฮ้ยหรือว่าผมคิดผิดว่ามันตัวมันแบกได้แค่ต้นเกมอะ หรือจริงๆแล้วตัวมันแบบ แบกได้ยาวๆวะเพราะว่า damage มันแรงมากเลยนะแค่ตัวมันบางไปหน่อยอะ อันนี้เจอตัวไปนะน่าจะชนะได้อยู่ มีเอลาสมาเติม damage ด้วย เอ้ยไอ้หน้านี้มันขึ้นมาทำไมอยากเห็น damage เอลาส มันแรงใช่ไหม ดูตาสองดูตาสอง ตาแรกอาจจะยังตัดสินอะไรไม่ได้มาก ปึ๊บ จั่วไปหายไปเลยจั่วไปตรงเนี้ยเมื่อกี้ อยู่ดีๆหายไปเลยอ่ะ โดนเอลัสเป่าหายไปเลย เฮีย เดี๋ยวดูนะดูจั่วไปดีๆนะชึบ เอ้ยโอเคตายอยู่เขามีป้องกันเด็ดขาดปะใช่ไหม เมื่อกี้วาร์ปไปแล้วฟันไม่เข้าจังหวะแรก เอาไปแก้จั่วไป เฮีย damage โคตรแรงอ่ะ ผมว่าผมต้องคิดใหม่ไปเนี่ย อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่เอาไปเล่นกับลูเนียแล้วโกงมากเลยนะ เออ เฮ้ย พูดเป็นเล่น ปั๊บปั๊บปั๊บ